ทบทวนการใช้งานแอปพลิเคชัน ScratchJr นะคะ เราสามารถใช้งานได้โดยง่ายโดยการดูคำสั่งการใช้งานได้จากรูปสมุดตรงนี้นะคะ แตะเข้าไป จะมีรายละเอียดบอกเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Scratch ใช้ทำอะไรนะคะสร้างโดยใคร ต่อมานะคะ เราสามารถดูคู่มือการใช้คำสั่งได้ โดยจะมีส่วนประกอบทั้งหมดของแอปพลิเคชัน เราสามารถเลือกดูคำสั่งแต่ละเมนูได้โดยการแตะเข้าไปที่ตัวเลข และจะมีคำบรรยายขึ้นมาทางด้านขวาตรงนี้นะคะ อย่างเช่น หมายเลข1รูปบ้าน แตะเข้าไปนะคะ จะมีบอกว่าเป็นการบันทึกข้อมูลของโครงการปัจจุบันแล้วกลับไปที่หน้าแรกนะคะ หรือเช่นตัวอย่าง หมายเลข2นะคะ เป็นเวทีหรือฉากนะคะ หมายเลข3เป็นการนำเสนอขยายขนาดการนำเสนอนั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจจำไม่ได้นะคะ ในส่วนประกอบของแอปพลิเคชัน ScratchJr เราสามารถเข้ามาดูที่หน้านี้ได้นะคะ ต่อมาเป็นเมนูของคู่มือการใช้การแก้ไขภาพนะคะ แตะเข้าไปก็จะมีตัวอย่างนะคะหน้าจอของการแก้ไขรูปภาพและมีเมนูต่างๆ เราสามารถเข้าไปดูคำอธิบายโดยการแตะไปที่หมายเลขได้นะคะ เช่นหมายเลขที่1บอกว่าเป็นการยกเลิกคำสั่งนะคะหรือจะดูหมายเลข4แตะเข้าไปหมายเลข4เป็นการแก้ไขชื่อตัวละครแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นคู่มือชุดคำสั่งแตะเข้าไป ก็จะบอกความหมายนะคะคำอธิบายของแต่ละคำสั่งนะคะว่าแต่ละชุดคำสั่งตามสีเนี่ยเขาบอกรายละเอียดอะไรบ้าง ถ้าหากเราสามารถเข้ามาดูได้นะคะเราสามารถดูคำแนะนำนะคะ โปรแกรม Scratch ว่าเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับอะไรได้ หรือตัวอย่างของโปรเจกต์โครงงานที่ทำจากโปรแกรม Scratch ได้จากการใช้เมนูเครื่องหมายคำถามนะคะ แตะเข้าไป ถ้าต้องการดูคำแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch สั้นๆ ก็ให้แตะปุ่มนี้นะคะ แต่ถ้าหากต้องการดูตัวอย่างของโครงงานนะคะโปรเจกต์ต่างๆ สามารถเลื่อนดูได้ตามนี้เลยนะคะ ต้องการจะดูตัวอย่างของโปรเจกต์ไหนแตะเข้าไป ก็จะปรากฏตัวอย่างให้ดูว่าใช้ชุดคำสั่งใดนะคะ แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร ก็กดรูปธงนะคะ เพื่อดูตัวอย่างนะคะจะมีคำสั่งให้เราด้านล่าง อันนี้คือตัวอย่างนะคะของโปรเจกต์งานที่สร้างขึ้นมาจากโปรแกรม ScratchJr หนึ่งอย่างนะคะ ตรงนี้สามารถ ปรับแก้ไขภาษา ของเมนูในแอปพลิเคชัน ScratchJr ได้นะคะ โดยเราเลือก ตอนนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยเมื่อเลือกได้แล้วก็กดที่ หน้าจอปุ่ม Home นะคะ แล้วก็เริ่มสร้างงาน อันนี้ถ้าเรามีโปรเจกต์งานที่เราไม่ต้องการให้ทำการกดค้างไว้นะคะ ค้างไว้แล้วเจอเครื่องหมายกากบาทสีแดงให้กดกากบาทสีแดง เป็นการลบโปรเจกต์ หากเราต้องการ บันทึกชื่องานนะคะ เปลี่ยนแปลงชื่องานหรือบันทึกให้เรา กดที่มุมขวาด้านบน นะคะ แตะเข้าไปและเราสามารถแก้ไขชื่องานได้จากด้านบน สามารถเปลี่ยนได้ นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก เพียงแค่นี้เราก็สามารถบันทึกชื่องานได้แล้วนะคะ กลับมาดูที่หน้าโฮม นะคะ ก็จะได้ชื่อผลงาน แอปพลิเคชัน Scratch จะทำการบันทึกผลงานให้เราอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ทำการกดเซฟแต่อย่างใดนะคะ จะบันทึกอัตโนมัติได้เลย นี่คือส่วนประกอบทั้งหมดนะคะของแอปพลิเคชัน ScratchJr